Better, better, better.
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 กรกฎาคม 2567 นะครับ
Baby Monster!
สถานการณ์ของคริปโตปรากฏว่านะครับย่อลงมานะครับ ย่อลงมาก็เนื่องจากว่าราคาของดาวโจนส์นะครับ ติดลบนั่นเองนะครับก็ราคาก็คงจะย่อต่อไปนะครับ แต่ว่าโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปก็ยังคงมีนะครับ หลายๆเหรียญนะครับยังคง เสมอเดิมหรือเท่าตัวเดิมนะครับแต่หลายๆเหรียญก็ย่อลงไปแรงนะครับ เราก็ต้อง ค่อยๆพิจารณากันไปนะครับในแต่ละเหรียญนะครับ ทีนี้เราจะมาดูตัว BTC กันก่อนเลยนะครับ ก็คือ BTC ก็คือตัวคริปโตตัว Bitcoin นะครับ ตัวที่เป็นตัวแม่ของตัวลูกๆนะครับ ตัวแม่ sideway down ตัวลูกๆก็จะ down ลงไปเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่2,380,000นะครับ ก็เมื่อวานก็อยู่ที่2ล้าน4นะครับ แล้วก็ขึ้นไป2ล้าน5นะครับ เมื่อวานไปแตะ2ล้าน5เรียบร้อยแล้วนะครับ แตะประมาณสัก 2-3 วินาทีนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเขาเข้าไปแตะประมาณ 2-3 วินาทีนะครับ ขึ้นไปแตะ2ล้าน5พอดีลุงก็capture เอาไว้ได้นะครับ ก็เอาไว้ลุงก็โพสต์ไปเนี่ยOpen Chat ของลุงใน LINE นะครับ ให้เห็นว่าราคา2ล้าน5แล้วนะ ให้ท่านสมาชิกได้เห็นกันนะครับ แล้วก็ราคาก็ย่อลงมาเรื่อยๆนะครับ จากตอนนั้นนะครับ ขึ้นไป2ล้าน5เสร็จปุ๊บ เขาไม่สามารถที่จะพุ่งขึ้นไปต่อหรือ ทนแรงต้านได้นะครับ ราคาก็ย่อลงมานะครับ แต่นะครับ ในการเคลื่อนที่ขึ้นไปยังคงมีโอกาส sideway ขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่า ดูแนวโน้มแล้วก็ยังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ราคาก็จะขึ้นลงแบบนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ จนกระทั่งมาแตะที่ด้านบนตรงนี้เป็นกรอบ linear ชั้นสูงสุด และทีนี้ราคาก็จะย่อลงไปนะครับ ถ้าเกิดเขาไม่ sideway ไปแต่ด้านข้างนะครับ ถ้าเขาจะไม่เปลี่ยน เทรนหรือไม่เปลี่ยนทิศทางของ linear regression นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เป็นไปโดยธรรมชาติไปตามจังหวะของ การเคลื่อนที่ของ กรอบนะครับ ก็คือนะครับ เมื่อขึ้นไปสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดนะครับ เมื่อแตะสูงสุดเสร็จถ้าราคาจะขึ้นต่อมันจะ sideway ไปด้านข้าง แต่ถ้าไม่ขึ้นต่อมันก็จะ sideway down ลงมานะครับ เพราะนั้น โอกาสนี้เราก็ดูจากทิศทางตัวนี้เราก็เก็งกำไรนะครับ แล้วก็เราก็ดูล่วงหน้าได้แล้วว่าราคามัน ยังไงซะ ราคาเขาก็จะต้องจากต่ำสุด ก็จะต้องค่อยๆขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ เพราะนั้นยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ ลุงก็ยังมั่นใจอยู่นะครับ ในช่วงออกพรรษานี้นะครับ อีกประมาณสักอาทิตย์ 2 อาทิตย์เนี่ยราคายังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนะครับ ยังไงซะราคาต้องขึ้นไปนะครับ ทุกคนครับ เราเห็นแบบนี้เราก็วางใจได้นะครับ คือ นอกจากว่าราคามันยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไปนี่นะครับ แต่ว่า มันมีโอกาสที่จะ sideway down ลงมาเลยก็ได้ ถ้ามันมีแรง down ลงมานะครับ แต่โดยทั่วไปนะครับเขาจะต้องลงมาที่ตรงเส้นกึ่งกลาง ลงมาที่เส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปที่ตัวด้านบนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจขึ้นต่อหรือ sideway down ลงมา ก็เรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาแบบนี้ เพราะว่า ถ้าเราดูเทียบจากวัฏจักรของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ลุงก็ย้ำนักย้ำหนานะครับ เรื่องการเคลื่อนที่ของวัฏจักรหรือ loop ของราคานะครับ เมื่อต่ำสุดมันต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อแตะสูงสุดเสร็จมันจะเป็นจังหวะขาลง ถ้ามันไม่ sideway ไปในข้าง มันก็จะเป็นจังหวะขาลง พอขาลงมาต่ำสุดเสร็จปุ๊บ มันก็ต้องเคลื่อนที่ขึ้นไปที่จังหวะบนสุด เพราะนั้น จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เราเก็งกำไรกันนะครับ เพราะนั้นท่านนักลงทุนก็ ดูจังหวะแล้วก็เห็นอย่างไรบ้างครับ เห็นว่านะครับราคานั้นยังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าเป็นลุงลุงก็บอกเฮ้ยราคายังคงขึ้นไปต่อนะทุกคน มัน sideway ลงมา แล้วก็ดู pattern ของมันก่อนนะ ถ้าเกิดเราดู pattern ของมันใกล้ๆ มันจะเป็นยังไงนะครับ เราลองลากมันไปนะครับ ลากขึ้นไป ลากลงมา ลากขึ้นไป ลากลงมา มันเป็น pattern อะไรดูแค่นี้ก็ได้นะครับ ดู pattern ตัวนี้นะครับ มันเป็น pattern อะไรนะครับ เป็นผีเสื้อหรือเปล่านะครับ เป็นผีเสื้อใช่ไหมครับ เป็นผีเสื้อเสร็จมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไง ถ้ามันไม่ขึ้นไป หรือมันจะไม่ลงมานะครับ มันก็มีสองทิศทางนะครับ เป็นผีเสื้อแบบนี้นะครับ แต่นะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง เราก็ต้องดูจาก ตัวสำคัญของเราตัวพระเอกของเรานะครับ ก็คือตัว MACD นั่นเองนะครับ MACD มันเสียทรงหรือยังนะครับ เราก็ดู MACD ตัวที่เป็นพระเอกนะครับ ตัวนี้ตัวที่เป็นพระเอกนะครับ MACD ยังคง sideway ขึ้นไปยังไม่เสียทรงนะครับทุกคน เขายังมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาปรับภาพ MACD ให้เห็นเด่นชัดขึ้นมานะครับ ปุ๊บ สรุปว่ายังไม่เห็นเด่นชัดนะครับ MACD ให้เป็นสีขาวนะครับ โอเคนะครับ MACD ยังคงไม่เสียทรงยังยืนอยู่ในฝั่งของแดนบวกของ MACD Oscilloscope หรือบวกขึ้นไปเลยศูนย์เส้น zero นี่นะครับ เพราะฉะนั้นราคายังมีโอกาสที่จะ sideway กลับขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะมาเด้งตรงเส้นนี้เส้นตรงกึ่งกลางนะครับ จะสังเกตเห็นว่าราคามันจะมาเด้งที่เส้นกึ่งกลาง เพราะฉะนั้น ท่าน ที่รอรับ ก็อาจจะรอรับที่ราคา 2.3 ต้นๆหรือ 2.3331 หมื่นนะครับ3ล้าน2ไม่ใช่ 2.3 ล้าน 2.3 แสน 1 หมื่นนะครับท่านอาจจะไปรอรับที่ราคาตรงนั้นนะครับก็คือ2ล้าน3แสน1หมื่นนะครับราคาย่อลงมาแล้วมันจะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็จะพุ่งตรงไปที่ด้านบนของกรอบ linear regression นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกท่านครับ เพราะฉะนั้นนะครับพอเราเห็นแบบนี้เสร็จ ก็ไปดูเหรียญอื่นๆกัน หลังจากที่เราดูตัวหลักของแม่นะครับของตัวแม่ของวงการแล้วเนี่ย จังหวะถัดไปนะครับ วันนี้ลุงจะกาวตัวไหนดีนะครับ เหรียญอื่นๆของลุงเหรียญเล็กๆน้อยๆของลุงก็ยังคงมีโอกาสขึ้นไปนะครับลูน่าก็อยู่ที่ 0.0030 นะครับ ลุงตัวนี้ลุงติดอยู่ 0.0040 นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแค่ 0.001 เองนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาค่อยๆขึ้นไปแล้วกันนะครับ ตัวถัดมาก็เป็น IOST นะครับซึ่งลุงก็เข้าไว้ที่ 0.22 นะครับตอนนี้ราคาก็อยู่ที่ 0.22 นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ IQ ลุงก็ตั้งขายไว้เมื่อวานปรากฏว่าลุงยังขายไม่ได้นะครับ เพราะว่าลุงตั้งขายไว้ที่ 0.225 นะครับ ปรากฏว่าราคามันไม่พุ่งขึ้นไปอย่างที่คาดหวังเอาไว้ ลุงก็ผิดพลาดนะครับแต่ว่า เราก็ยังไม่ขาดทุนเพราะว่า เมื่อเราไม่ขายก็ไม่ขาดทุนแล้วราคามันก็อยู่ที่ต้นทุนพอดีก็คือ 0.23 นะครับเพราะนั้นก็ไม่ขาดทุนอะไรนะครับ ตัวเซนก็ย่อลงมานะครับจาก 0.8 ก็เหลือ 0.78 นะครับลงมานิดหน่อยนะครับ ตัวซิลิก้าก็อยู่ที่ 0.61 ซึ่ง หลายท่านก็เข้าไว้ที่ 0.60 นะครับ ก็ยังคงไม่เสียกำไรเท่าไหร่นะครับยังคง รอจังหวะที่มันจะพุ่งขึ้นไปในหลายตัวนะครับ วันนี้ลุงจะไปมากาวตัวนี้ดีกว่านะครับ ตัวอัลฟานะครับเอ้าทำไมต้องมากาวตัวนี้ล่ะทั้งที่มันลบเดี๋ยวเราเข้าไปดูเหมือนกันนะครับ ทำไมถึงต้องกาวตัวนี้นะครับเห็นจังหวะการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วใช่ไหมครับ จังหวะการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band บ่งบอกให้ราคาเลือกข้างนะครับตอนแรกมันกำลังจะเลือกข้างเป็นจาก step ที่ลุงบอกแล้วบอกอีกนะครับ step ที่ 1 คือมันจะต้องไปตรงเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ step ที่1นะครับแล้ว step ที่ 2 ก็คือไปด้านบนของ เส้น Bollinger Band และ step ที่ 3 ก็คือจะอยู่ด้านบนแถวนี้นะครับ จากการเก็งกำไรสั้นๆระยะสั้นๆนะครับ3 step นะครับ เพราะนั้นเราดูที่ทางของ MACD สิครับราคามันยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะเส้น zero นะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือครับคือจังหวะที่เราต้องตัดสินใจเข้าช้อนและทำกำไรนะครับ อันนี้ลุงก็จะกล่าวให้ท่านดูนะครับว่า ตัวนะครับตัวอัลฟานี่นะครับ ตัวอัลฟานี่นะครับราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปแล้วก็ทำกำไรกับนักลงทุนที่ ทุนเข้าไว้นะครับ ตอนนี้ราคามันยังคงเลือกขาลงอยู่นะครับ แต่ว่าทิศทางของมันนั้นมีโอกาสพุ่งขึ้นเพราะอะไรครับ MACD มีโอกาส sideway ขึ้นไป เพราะนั้นตัวพระเอกของเราก็คือตัว MACD นะครับ เราต้องเชื่อมั่น MACD นะครับว่า ในเวลาหนึ่งราคาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ time frame day แต่ว่า ถ้าเราอยากจะมั่นใจกว่านั้น เราก็ต้องดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ไปดูว่าจังหวะของ MACD นั้นยังคง sideway up ขึ้นไป และการบีบตัวเข้ามากัน แล้วมันเลือกข้างขาขึ้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อมันเลือกข้างขาขึ้นแล้วราคา ดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะขาขึ้น รอแค่ MACD พุ่งขึ้นไปแตะเส้น zero นั่นเองนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ยืนยันด้วยราคา time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เข้าไปดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ จังหวะมันเป็นจังหวะ จะพุ่งขึ้นหรือยัง time frame 1 ชั่วโมงปรากฏว่า MACD ชี้ลงนะครับ MACD ชี้ลง เพราะฉะนั้นราคามันเลยยังไม่พุ่งขึ้นนะครับ MACD ชี้ลงนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันบีบเข้ามาแล้วมันเลือกข้างขาลงนะครับ ราคาเลือกข้างขาลง แต่เราดู time frame day แล้วมีโอกาสพุ่งขึ้น time frame 4 ชั่วโมงแล้วมีโอกาสพุ่งขึ้น แต่ time frame 1 ชั่วโมงขัดแย้งย่อลงมา แสดงว่าใน 1 ชั่วโมงที่จะถึงนี้ราคายังคงไม่พุ่งขึ้น แต่ใน 4 ชั่วโมงไม่แน่ราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เอาง่ายๆแล้วไปดู ถ้าเราจะตัดสินใจซื้อง่ายๆ ในวันนี้หรือเวลานี้หรือวินาทีนี้หรือ 3 นาทีข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ เข้าไปดูใน 3 นาทีแล้วกัน ลักษณะของ MACD เป็นอย่างไรครับ ชี้ลงใช่ไหมครับ แสดงว่ายังเข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ราคาก็ยังคงเบี่ยงลงนะครับ ราคาเลือกข้างเป็นขาลงครับ MACD ชี้ลง ราคาเลือกข้างเป็นขาลง แสดงว่า ใน 3 นาทีนี้ราคายังคงต้องลงต่อ 3 นาทียังความราคาจะต้องลงต่อนะครับ3นาทีตัดถัดไปจากนี้นะครับ เอาแล้วจะทำยังไงล่ะ เราก็ต้องค่อยๆไล่ไปดูนะครับว่า มันจะลงไปอีกนะ15 นาทีก็ยังคงลง เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะระยะเวลานี้ time frame สั้นๆเนี่ยมันยังคงเป็นขาลง ขาลงก็คือราคายังคงจะย่อตัวลงมา แล้ว นั่นหมายความว่า ราคาจะลงมาที่จุดต่ำสุด เพราะนั้น ใน 5 นาที 3 นาทีนี้ ถ้าเราจะซื้อเราต้องรอซื้อที่กี่สตางค์ดีนะครับ กลับไปดูที่ 5 นาที 3 นาทีเอา 3 นาทีแล้วกันนะครับ มันมีโอกาสที่จะลงไปที่ราคาเท่าไหร่ครับ ถ้ามันจะย่อตัวมันจะลงมาที่ 2.54 นะครับ หรือ 2.50 นะครับ เราก็ตั้งซื้อล่วงหน้าไว้เลยนะครับ ถ้ามันจะเป็นขาลงเราก็ตั้งซื้อล่วงหน้าไว้ที่ 2.50 ครับหรือ 2.53 2.54 เพราะว่ามันบอกว่ามันจะลงนะครับ มันจะลงแบบนี้เราก็ต้องตั้งซื้อไว้ล่วงหน้า ให้มันซื้อตอนมันขาลงก่อนนะครับ แต่แล้วเวลามันดีดขึ้นไป มันจะดีดขึ้นไป ก็คือเป้าของมันนะครับ เป้าของมันเรามาดู time frame day นะครับ เป้าของมันนั้นก็จะไปที่จุดที่ 1 ก่อนนะครับ จุดที่ 1 คือเส้น linear regression ตรงไอ้เส้น Bollinger Band ตรงกลางนะครับ คือราคา 3 2.8 2.86 นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นไปด้านบน step ที่ 2 คือราคา 2บาท80นะครับ เพราะฉะนั้นท่านก็จะได้กำไรจากตรงนี้ไปนะครับ ถ้าท่านเอาเงินเข้าไป ท่านก็จะได้กำไรไป 10 สตางค์นะครับ หรือ 20 สตางค์นะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะเป็นโอกาสจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า เพราะว่าดู MACD ยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปขาขึ้นไปนั่นเอง แล้วยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ อันนี้เราก็อธิบายให้ท่านฟังเข้าใจกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจในบทเรียนนี้นะครับ และนำไป apply หรือแบบปรับประยุกต์ปรับปรุงนะครับ ท่านก็ดูได้หลายเหรียญนะครับว่าหลายเหรียญที่ท่านเหมาะเจาะที่จะเข้าซื้อเข้าช้อนเอาไว้ ตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับทีนี้เราจะมาดูตัวนี้หน่อยนะครับ ตัวที่ 2 ของคริปโตนะครับ ที่เป็นตัวที่ 2 ของวงการนะครับ ก็คือ ETH นะครับ ETH นะครับบวกนะครับ ราคายังคงยืนบวกนะครับ แล้วโอกาสที่เขาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ MACD ยังคงเสียทรงนิดหน่อยนะครับ ย่อลงมาจากเส้น zero นิดหน่อยนะครับ แต่มีโอกาสที่จะไปแตะเส้นที่2ไอ้เส้นที่1นะครับ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปที่เส้นที่1นะครับ ตัวนี้เราก็ดูจากเราก็จะดูราคาที่สูงสุดที่มันจะทำกำไรให้ใกล้ที่สุดก็คือมันจะไปที่ 0.618 คือราคา130,000นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่เก็งกำไรก็คือจะเก็งกำไรตั้งแต่ราคา 110,000นะครับ ให้ขึ้นไปที่130,000นั้นก็มีโอกาสนะครับ จากตรงนี้นะครับราคาก็เอาย่อลงมาให้มันถูกต้องนะครับมันจะไปที่ 0.618 แล้วก็ราคาก็จะไปที่ 134,000นะครับสำหรับตัว ETH นะครับ เพราะนั้นลุงก็แนะนำว่าท่านควรที่จะเข้าจังหวะนี้นะครับ แล้วก็ทนถือนะครับ ต้องกัดฟันทนถือให้ราคาไปทำกำไรที่130,000นะครับ ตัวนี้นะครับกำลังจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ step ที่1นะครับ และตรงนี้ตัวที่เป็น ตัวที่เป็น Bollinger Band ด้านบนก็จะเป็น step ที่2นะครับ step ที่ 2 ก็อยู่ที่130,000ต้นๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่าน จะเก็งกำไรจาก 110,000นะครับ ไปที่130,000ก็คือ 20,000นะครับ 20,000 บาทนะครับ ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็จะได้กำไรนะครับขึ้นไป 20,000 บาทนะครับ จาก 110,000 ขึ้นไป 120,000อ๋อ 10,000 บาทนะครับ ต่างกัน 10,000 บาทนะครับ ถ้าท่านใส่ 1,000 ท่านก็จะได้ 100 นะครับ 1,000 ก็จะได้10 บาทนะครับ ท่านซื้อ ETH ไป 1,000 ท่านก็จะได้ไป 10 บาท หรือ 100 บาทนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวโน้มให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับว่า วันนี้ลุงก็อาจจะยกตัวอย่างเพียง 2 ตัวคือ ETH กับ Alpha ให้ท่านนักทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดท่าน คิดได้หรือท่าน ลองเก็งกำไรดูด้วยตัวเองก็มีอีกหลายตัวให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับขออภัยที่ไม่ได้ตอบคำถามของท่านนักทุนให้ครบทุกท่านนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับยังไงเสียนะครับอย่าลืมกดแชร์กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ส่วนท่านที่เป็นสมาชิกกด Subscribe เรียบร้อยก็ตัดสินใจสมัครสมาชิกเข้ามานะครับหรือจะเข้าไปใน Open Chat นะครับ ไว้สำหรับไป ให้กำลังใจลุงด้วยการ พิมพ์หรือให้กำลังใจด้วยการ ทำบุญทำทานนะครับ อย่าลืมนะครับ3สิ่งที่ลุงเน้นย้ำให้ทุกคนนั้นทำสม่ำเสมอนะครับ ก็คือการรักษาศีล การทำทานหรือมีเมตตาจิตแล้วก็การ ภาวนาแล้วก็ตั้งสตินะครับจะนำมาซึ่งสติ3สิ่งนี้รวมกัน มันจะเป็นทำให้ท่านมีบารมีนะครับเมื่อท่านมีบารมีท่านจะทำสิ่งใดก็สมหวังนะครับ เมื่อไปที่ไหนที่ไหนท่านเปล่งบารมีออกมาทุกคนเห็นก็จะมีความเกรงอกเกรงใจนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นก็จะเอ็นดูนะครับรักใคร่ท่านนะครับท่าน มีจิตใจคิดในขณะนั้นท่านคิดดีทำดีท่านคิดสิ่งดีๆนะครับแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยชัยให้พรกับทุกคนนะครับเพราะนั้นในระหว่างนี้อย่าคิดว่าไม่มีใครรู้หรือไม่มีใครสนใจนะครับ ให้คิดดีทำดีเอาไว้ตลอดเวลานะครับเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น เห็นนะครับในคุณงามความดีของตัวท่านเองนะครับเกิดบารมีขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อวยพรอวยชัยให้ท่านทุกคนนั้น มีมันนี่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝากท่านทุกท่านอย่าเขาเรียกอะไรอย่าประมาทนะครับ ไปในที่แห่งใดที่ใหม่ๆอย่าคิด ในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ให้คิดบวก ไปในทิศทางที่ดีสรรเสริญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเอาไว้นะครับ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของท่านเองนะครับด้วยความห่วงใยนะครับ ยังไงซะก็ขอให้ทุกคนนั้น ค่อยๆจ้องค่อยๆทำทุนหรือเอาทุนเข้ามานะครับ ก็ฝากท่านนักทุนเอาไว้ แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Baby Monster!
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับ ว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดูตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติมพอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมา ถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้าง เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับคำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับนอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียดถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
Better, better, better. Baby Monster!